สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับมื้อนี้เราได้มีโอกาสมา มาอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้มาโดมมื้อนี้ มีเรื่องด่วน หลังจากเมื่อคืนนี้ที่ที่เราไปไปวิเคราะห์แล้วกลับมา ปู่เพิ่นก็เลยสั่งให้มากำชับอีกเทื่อหนึ่งในเรื่องของศิลปินนักร้องแล้วก็มาคุย อ่ามาคุยกับบอสโจมาคุยกับสอนุช ในเรื่องราวของ อ่าการบริหารวงแล้วก็การเอาใจลูกวงแล้วก็การ เหตุการณ์ทำอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่ เอฟ ซี เม่นเข้ามาหลาย อ่าเรื่องเล่าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรื่องเล่าของปู่ไปหันไปนี่ไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้อยากให้ปู่จังซั่นจังซี่ มื้อนี้ก็เลยได้ได้มีโอกาสมาสิมาถามหลายเรื่องหลายราว อ่าเพราะว่า อ่าการที่กระแสมันมาแรง เบื้องหน้ามันเป็นจั่งใด เบื้องหน้ามันเป็นจั่งใดการข้างหน้ามันเป็นจั่งใดมื้อนี้ก็เลยสิมานั่งสนทนากันซะก่อนว่า ปู่เพิ่นสิให้ระวังอิหยังแหน่ เอ่อยามได้ก็อย่าหลงยามลงก็อย่าท้อประมาณนี้นะเพิ่นเพิ่นสิใช้คำนี้แล้วก็เพิ่นสิบอกว่าให้ ให้ลูกทีมหรือให้คนที่เรากำลังจะเฮ็ดจะทำจะสร้างจะปั้นนี่ ให้มันเดินไปตามไปตาม ไปตามความคิดของเรา หรือ คำโบราณเพิ่นว่าเนี่ยคันแอบงัวแอบควายใหม่ๆแอบงัวใส่เกียนหรือแอบควายใส่ใส่การไถนาเนี่ย อันดับแรกมันก็ต้องให้ผู้แอบนี่จูงซะก่อนแม่นบ่ เคยเห็นบ่ตั้งแต่เก่าต้องจูงจูงจูงควายไปนำคลองไถซะก่อนให้มันรู้จักคลองแล้วมันสิไปของมันเองแล้วก็บ่ได้บ่ได้หยังยากเลย มันสิเราสิไปตามคันไถมันสิไปเรื่อยๆ พอเป็นแล้วเราสิวางมือได้ เนี่ยนี่คือ นี่คือสิ่งที่ อยากจะเปรียบเทียบ เปรียบเทียบให้สมาชิกของเราได้เข้าใจได้รับทราบกัน ในเรื่องของ ในเรื่องของการ
โอ้ยมันเก็บปัญหานู่น
การปฏิบัติ
เดี๋ยวให้หนูก่อน
การคล่องโตการปฏิบัติ
เป็นเรื่องงาน
อืมเอาไปเอาไปเอาไปจะมากองไว้เงินคำกำแก้วเก็บให้ดี เออ
ไม่ใช่แบบมันไม่โป๊หาง เดี๋ยวมันจะได้อันนี้
อืม
งานที่จะที่จะ
ว่าใส่ว่ะ
รถอันแม่ของอุ๋งอิ๋งไฟตามันบ่ออก
อืม ก็เมื่อคืนเนาะ <coughs> เมื่อคืนนี่ปู่ก็ ปู่ก็มาแล้วกลับไปบ้าน กลับไปบ้านอ่าก็มันก็มีความรู้สึกว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้อง อ่าฝ่าฟันแล้วก็เผชิญกับหลายสิ่งหลายอย่างนำ ปู่ก็บ่สำบายใจล่ะก็เพราะว่ามันนั่นมันมันสิมีปัญหาหยังไปหนึ่งอย่าลืมเด้อว่า มารกับ ความดวงดีนี่มันมานำกัน ในจุดนี้เราเฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยสินั่นได้แต่ว่าปู่ก็มื้อนั้นก็สังเกตเบิ่งว่าปู่ปู่เพิ่นก็กันอยู่เดะแต่ว่าย้านย้านมันสิมาแรงเราสิบ่รู้ตัวเพราะว่าเรากำลังหลงระเริงอยู่คือจั่งคือจั่งซุมนี้ล่ะมีหยังนี่ปู่เพิ่นสิบอกล่วงหน้าคือจั่งพวกโตเห็นนั่นนั่นบ่ล่ะ
จ้ะปู่
บัดนี้ก็ก็อีกเรื่องหนึ่งก็อุ๋งอิ๋งนี่ก็มาใหม่แล้วก็มาใหม่แล้วบ่ทันได้บ่ทันได้รู้ว่าเราเป็นจั่งใดแต่ว่าให้ได้รู้เลยว่าในวงเนี่ยมันสิเกิดอิหยังขึ้นเนี่ยปู่สิกระสิกระทบมาหาเราแล้วเราสิมาบอกแจ้งข่าวให้ได้รู้คือจั่งวันปีใหม่นี่ล่ะวันปีใหม่ปู่เพิ่นสั่งว่าให้บอสโจเนี่ยกับนุชเข้าไปหาแหน่เด้อ
จ้ะ
ก็บ่ได้เข้าไปเอาเขาบ่ได้เข้ามาเขายากปู่เราก็ได้ไปจุดธูปไว้หนักก็ให้เป็นเบาเด้อเราก็เลยวาจั่งซี้อิหยังก็แล้วแต่เขาบ่ได้เข้ามาเขายากมันไปไกลก็เผอิญก็นั่นล่ะเรื่องรถมาตำท้ายรถเก๋งนั่นล่ะรถเบนซ์นั่นล่ะ
จ้ะ
เออก็เลยว่าเออเอาส่ำนี้มันก็ดีแล้วล่ะคนบ่เป็นหยังเนาะมันไปตำท้ายก็ถือว่าเราก็อ่าตรงนั้นเราก็ผ่านไปบัดนี้ก็พอแต่ตรงนั้นมาปั๊บได้ยินข่าวว่ามารับอุ๋งอิ๋งเข้ามาแม่นบ่ล่ะเอ่อรับอุ๋งอิ๋งเข้ามานี่ก็ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าศิลปินทุกคนเนี่ยถ้าทางนี้เขารับเข้ามาเขาก็สิพาไปก็สิพาไปหาปู่ไปเบิ่งซะก่อนว่ามันเป็นจั่งใดอ่าคือเว้าง่ายๆก็คือไปไปเบิ่งล่วงหน้าว่าผู้นี้มันสิเป็นจั่งใดมันสิดีมันสิร้ายคันคันร้ายเพิ่นก็สิแก้อิหยังให้จั่งซี้นะสิได้บอกจั่งซี้นะตามที่เราอยู่กันมาเฮ็ดกันมาจะว่าจักปีเนาะเอออันนี้ก็คือเพราะว่าหยังว่าติผู้นี้จั่งโจนี่ก็แรงไปไวโดยที่บ่ทันถามจั่งซี้นะเห็นอิหยังกันว่ากระแสมาก็เอาไปจั่งซี้ว่าแต่ว่าอุปนิสัยนี่ยังบ่ทันได้ศึกษาใจกันเออบัดนี้มาถามทีหลังอ่าสิมาทีหลังจั่งอ่าสิไปอัดสิไปอัดเพลงเด้สิเข้าห้องอัดจั่งซี้มันมันเป็นแบบว่าอ่าจู่โจมคันเว้าภาษาเรานี่จู่โจมเพราะทางนี้ก็อยากไวทางนี้ก็อยากไปเลยจั่งซี้นะปู่ก็เลยว่ามารกับการขวางทางมันมาพร้อมกันเฮ็ดจั่งใดหลายสิ่งหลายอย่างอ่าวงการวงการศิลปินนี่มันก็มีให้ให้ได้เห็นหลายคณะเดี๋ยวก็อันนั้นนี่ใส่กันจั่งซี้นะแม่นบ่ล่ะศิลปินเนี่ยมันของของดำมันมีหลายอย่างมนต์ดำก็มีหลายอย่างมันยากที่เราเป็นมนุษย์มนาที่เรากำลังหลงระเริงอยู่นี่สิได้ยังรู้ยังคิดว่าอันใดดีอันใดชั่ว ก็เลยปู่ก็เลยว่า มันมีมันมีช่องทางให้อุ๋งอิ๋งเนี่ย ได้ได้เปลี่ยนจิตใจได้เปลี่ยนกระแสได้เปลี่ยนอันนั้นนี่หลายอย่าง อ่าใจของเฮาเนี่ยมันมัน คือเขาการตอบอ่าการตอบรับของ เอฟ ซี ของแฟนเพลงเขาเนี่ยมันหลาย บัดนี้ การการที่มันมาหลายแล้วบัดนี้ พ่อก็ต้อง มาบอกโจได้บัดทีนี้ บอกโจว่าเฮ็ดจั่งใดสิปรับปรุงปรับแบบใดแก้ไขแบบใด อันนี้เฮาก็สิเว้าตั้งแต่เรื่องภายใน เพราะหยังว่าติเพราะว่าคือโอเคล่ะ เออชื่อเสียงเฮาก็มาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันก็เป็นคู่คำว่าคู่กินเนี่ยมันมาได้ แต่ว่าถ้าถ้าคู่กิน ถ้ามันไปนำกันบ่ได้มันสิ หวนไปเลยมันสิกินไปเลย ก็บ่อยากให้มันเป็น เพราะว่าหยังได้ผูกเป็นลูกเป็นเต้ากันเรียบร้อยแล้ว ผู้ ผู้ปู่นี่ก็อยากห่วงห่วงทางนี้ เพราะว่าทางนี้มันเป็นการทดสอบมาหลายอย่างที่ปู่บอกโจโจก็ฝืนเอาจังศิลปินหลายๆคนที่เข้าๆออกๆอยู่ในปัจจุบันนะ เฮาเฮาบ่อยากไปพาดพิงผู้ใดล่ะเพราะว่าหยังมานำเฮาว่าได้ไปตลอดจังซี้เขาก็บ่ได้ไปตลอดจังซี้เนาะมันก็เฮาก็ บ่อยากให้มันเป็นแบบนั้น ยิ่งเป็นลูกเจ้าของนะว่าซั่น ยิ่งเป็นลูกเจ้าของผู้ยิ่งต้อง ต้อง อ่าคันแม่นภาษาวัยรุ่นเขาว่า entertain หรือแก้ไข หรือปรับปรุงหรือถามความในใจของอุ๋งอิ๋ง คันแม่นพ่อกับแม่อยู่ก็สิเว้าต่อหน้าพ่อกับแม่ เอ่อในเรื่องของ อ่าจุดที่อุ๋งอิ๋งจะต้องระวังกับการที่จะเดินทางไปทางหน้า มันมีทั้งขวากหนามมีทั้งกลีบกุหลาบที่เขาจะต้องเผชิญเพราะว่าเขายังน้อย อ่าการใส่ใจที่จะต้องดูแลการวางตัวที่จะต้องให้ตัวเองนั่นเข้าอยู่กับ เอฟ ซี หรือเข้าอยู่กับแฟนคลับแฟนเพลงหรือเข้าอยู่กับวง อ่ากับกลุ่มศิลปินสมาชิกในวงเดียวกัน เฮาก็ต้องมาแยกแยะออกแต่ละส่วนเด้บัดทีนี้ ในเรื่องของส่วนตัว ของอุ๋งอิ๋งจั่งซี้ มันมันสิมีแนวใดมาแทรก เฮาก็ต้องแบ่งรับแบ่งสู้เด้บัดทีนี้ ปีนี้จักปีก่อน สิบเจ็ดนี่ แฮ่งสิตก ปีบ่ดีอีกต่างหาก เพราะว่าย้านมันมาแทรกก่อน ปู่จั่งได้เอ่อมาเว้ามาจามาได้รู้เพราะว่าห่วงอนาคตเจ้าของ ห่วงอนาคต บัดนี้ปู่สิฟันธงเด้บัดนี้ ปู่สิฟันธงปู่สิเฉลยเลยว่าตัวเองสิรับได้หรือรับบ่ได้ก็แล้วแต่ มันสิมามันสิมาแบ่งแยก ระหว่างจิตใจของโตเนี่ย กับจิตใจของผู้เป็นพ่อเนี่ย มันสิมาแบ่งแยกระหว่าง อ่าหนึ่งผู้เป็นพ่อสองความรัก ตัวต้องสั่งใจให้หนักๆว่าการที่จะ การที่จะเลือกทางเดินของตัวเองเนี่ยมันมาแล้วนะ น้ำขึ้นให้รีบตักจังปู่บอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก ตักน้ำทั้งเนี่ยบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าหมายถึงว่าสิมีแต่กอบโกยเอาว่าบ่เอาเรื่องส่วนตัว มันก็บ่แม่น ทุกสิ่งอย่างต้องวิเคราะห์ สมองสั่งงาน ปัญญาแก้ไข สติแยกแยะว่าเฮาสิอยู่ในในในกรอบนี้
จ้าแม่ มาหาปู่
เพราะอันนี้ปู่ก็เว้าต่อหน้าเด้อเนี่ยเว้าต่อหน้าพอให้ได้รู้นำกันว่า
ไปก็แม่เนี่ย
ตัวเองเนี่ยมันสิมีม่านมาก็คือ อ่าทางอื่นบ่มีดอก อาจจะเป็น
แม่น
เรื่องชู้สาว สิบเจ็ดนี่ เป็นการตัดสินใจลองผิดลองถูกของตัวครั้งยิ่งใหญ่เลยล่ะ เกิดเดือนไหน
เดือนกรกฎาจ้ะ
เดือนกรกฎาคมก็เหลืออีกบ่จักกี่เดือน บัดนี้ปู่สิถามว่า ระหว่างที่ว่าปู่เว้ามาเนี่ย ม่านก็คือม่านความรัก ม่านความรักสิทำให้ แบ่งแล้วก็แตกแยก เพราะหยังว่าติปู่บ่อยากให้มันมีจุดนี้เลย เพราะหยังว่าติอายุยังน้อย ตอนเนี่ยถ้ากอบโกยได้ให้กอบโกยเอา ปู่เฮ็ดอิหยังให้หมดแล้ว เรื่องความรักหรือเรื่องอิหยังก็แล้วแต่ เพราะว่า ก็จำได้อยู่แล้วว่ามันดังกับมาเนี่ยมันมานำกัน ถ้าตัวนี้ปั๊บ ผู้เสียหายเป็นผู้ใดบัดนี้
จ้า
ก็พอผู้เป็นพ่อไปแล้วบัดนี้ผู้เป็นแม่ไปแล้วบัดนี้ นี่ล่ะปู่ถึงบอกว่าสิบเจ็ดปีจะถึงวันเกิดวันข้างหน้าเนี่ยให้ระวังให้ดีๆตรงนี้มันสิแทรกเข้ามาให้ตัวได้รู้จักเลยบ่แม่นว่า บ่แม่นว่าปู่สิมาขัดขัดขวางความรักบ่ให้รักเด้อายุของเรากำลังไร้เดียงสาเป็นน่ารักของคนทั่วไป ปู่อยากให้เก็บความรักนี่ไว้ให้แฟนเพลงผู้ที่เขา มี มี ติปมีหยังมาให้เนาะ
แม่นจ้ะปู่
ปู่บ่อยากให้ความรักอันนี้ให้มันแบ่งแยกไปไสมุ่งหน้าตั้งตาว่ากูสิเฮ็ดจั่งใดกูมีปมด้อยแบบใดกูสิเฮ็ดแบบใดนี่ ให้แก้ไขตัวเอง เกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ย รักซื่อๆแต่อย่ารักอีหลี ฮักซื่อๆแต่อย่าไป อย่าไปรักอีหลีอย่าจมปักอยู่กับความรักย้านแต่บ่ได้บ่ได้เพราะว่าหยังว่าติเพราะว่าเจ้าของมาในสายนี้คันสายปู่เนี่ยคันปู่ได้ซอยหรือคันปู่ได้บอกเนี่ย บ่บ่บ่ผิดหวัง เรื่องเงินเรื่องคำนี่เอาโลดเก็บเอาอยากไปสร้างบ้านอยากไปหยังก็ได้ อยากเอาดีจังใดก็ได้ขอให้มีความมานะให้มีความซื่อ ตั้งใจ บัดนี้เรื่องเรื่องการข้างหน้าเรื่องการข้างหน้าพ่อกับแม่เนี่ยเขาก็เตรียมการอิหยังไว้หมดเรียบร้อยแล้วว่าสิปรับปรุงตัวเองแบบใด ต้นไม้ต้นนี้ปลูกไว้เนี่ย ถ้าบ่รดน้ำพรวนดินมันก็งามบ่ได้ เก็บกินหมากกินผลบ่ได้ ฉะนั้นแล้วเจ้าของมาเป็นต้นไม้ต้นนี้ ประดับแล้วมันสวยงามผู้ใดก็อยากเชยชมผู้ใดอยากดมมีแนวใดเขาก็สิใส่ปุ๋ยใส่นั่นใส่นี่รดน้ำพรวนดินให้มันงาม นี่คือผู้เปรียบเทียบเลยนะ เปรียบเทียบให้ตัวได้เข้าใจ บัดนี้ถ้าต้นไม้ต้นนี้เขาปลูกงามแล้ว เฮ้ยดอกกุหลาบนี่เป็นตานั่นเนี่ยเด็ดกันนะเสีย คนอื่นเด็ดไปผู้เป็นเจ้าของเนี่ยก็แป้วใจเห็นบ่ล่ะ
แก้วใจนะคุณ
เออ อันนี้ปู่ก็เลยอยากจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างณปัจจุบันนี้ก่อนที่จะเริ่มงานใหญ่ก่อนวันที่เก้า ที่จะปล่อยเพลงออกมาเนี่ย ปู่ก็เลยอยากมาขอฝาก ฝากให้ตัวได้คิดไว้ เอ่อคิดไว้เรื่องที่ปู่บอก มันจะมีม่านพวกหมู่นี้เขามาผจญ แล้วปีปีผ่านสิบเจ็ดปีเป็นเดือนกรกฎาของเจ้าของ มันสิแทรกหลายปู่ก็เลยบ่อยากให้ไปลวนลามหรือบ่อยากให้ไปอีหยังให้ความหวังกับผู้ใดหลาย ให้ความหวังก็คือเรามา entertain ด้านหน้าเวที เอฟ ซี ที่เขากำลัง ปิติเรา ปู่อยากให้ตรงนี้ บ่ผิดหวังถ้าถ้าถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันสิหนักปานใดก็ตามปู่สิแก้ไขในดวงชะตาของตัวเอง แก้ไขแบบใดว่าติดวงชะตา ปู่ก็ต้องบอกกับเจ้าของซะก่อน ผู้เป็นลูกเนี่ยอย่าไปให้ความหวังรอบนอกกับคนอื่นหลายให้ความหวังพ่อกับแม่หรือให้ความหวัง แม่ผู้บังเกิดเกล้าเฮาเฮ็ดจั่งใดแม่ก็ลำบากมาแล้วเฮาสิไปว่า เออ ผู้แม่เนี่ยเพิ่นก็ปล่อยตามใจมาโดนแล้วบ่ได้เด้บัดนี้พ่อกับแม่คนที่สองเนี่ยเพราะว่ามันลงทุนหลาย เดี๋ยวนี้ ปู่สิบอกได้เลยว่า ผู้ใดก็อยาก